สวัสดีค่ะ เอฟ ซี นะคะ ก็ติดตามแอดคนมีฝัน วันนี้แอดจะพา เอฟ ซี นะคะ ติดตามเลขเด็ดนะ เลขเด็ดบอกต่อ วันนี้เป็นเลขเด็ดที่แอดติดตามอยู่ที่บ้านของช่างจรวดนะคะ มาถึงแล้วนะคะ แต่ว่าช่างตอนนี้นะคะ ยังไม่เข้าบ้านแอดก็นั่งรออยู่ที่บ้านของช่างจรวด วันก่อนนะคะ ที่แอดได้ลงคลิปให้กับ เอฟ ซี ก็เห็นงูนะคะ น่าจะตรงนี้หรือเปล่านะคะ ที่บอกว่าเห็นงูเกี่ยวกันนะคะ ก็แอดตีเลขให้แปดสองวันนั้นนะคะ คอมเมนต์ที่ เอฟ ซี ตีเลขก็เป็นเจ็ดเจ็ดนะคะ ก็ออกเลขรัฐบาลนะคะลาว ออกหวยรัฐบาลลาวนะคะ ก็วันนี้แอดมาติดตามตัวเลขวันนี้ที่บ้านของช่างจรวดนะคะ ก็มี เอฟ ซี มารอนะคะ ที่ศาลปู่องค์ดำใช่ไหมคะ ตรงนั้นเขาเรียกว่าศาลปู่องค์ดำใช่ไหมคะ
จ้ะ จ้ะ จ้ะจ้ะศาลปู่องค์ดำจ้ะ
อ๋อ ตอนนี้คือ YouTube มาติดตามเยอะเลย
จ้ะเยอะเลยจ้ะ
ค่ะ คุณแม่เป็น เอฟ ซี ของช่างจรวดใช่ไหมคะ
จ้ะจ้ะ
งวดก่อนคุณแม่ได้เข้ามาไหมที่ปู่องค์ดำ
เป็น มาจ้ะมามาทุกงวดจ้ะมาไหว้ปู่องค์ดำทุกวันพระจ้ะ
อ๋อ ตรงนั้นเป็นบริเวณยังไงคะ คุณแม่เล่าให้ฟังหน่อย
อ่าเป็นบริเวณอ่าศาลปู่องค์ดำจ้ะเป็นที่ของช่างจรวดแฟนท่านก็เป็นคุณครูจ้ะแล้วท่านจะสร้างท่านจะสร้างปู่องค์ดำองค์ใหญ่จ้ะ
อืม
ตอนนี้อ่าทำบริเวณแล้ว
อืม
จ้ะ
ตัวเลขที่แม่ไปขอปู่องค์ดำนี้จะเป็นเลขธูปหรือเลขฝันคะ
เลขเลขธูปค่ะ
เลขธูป
นอนฝันแล้วก็พอมาจุดธูปก็ก็ตรงกับเลขธูปตรงกับเลขฝันจ้ะ
อืม ค่ะ งวดที่แล้วคุณแม่ได้จุดไหมคะ
จุดงวดที่แล้วงวดที่แล้วไม่ได้จุดค่ะจุดไหว้แต่ที่บ้านจ้ะ
อืม ค่ะ บริเวณตรงนี้คือสร้างมาตั้งนานแล้วใช่ไหมคะ นานหรือยังคุณแม่ ที่ว่าจะสร้างปู่องค์ดำ
ปีกว่าแล้วจ้ะ
ปีกว่าแล้ว
ประมาณปีกว่าเกือบสองปีแล้วแต่ตอนนี้จะสร้างปู่องค์ใหญ่
อืม ค่ะ
สูงสามเมตรจ้ะ
อ๋อ เป็นของ
โอ้
เป็นของใครคะคุณแม่
เป็นจะสร้างศาลปู่องค์องค์ดำองค์ใหญ่เป็นที่ของช่างจรวดนั่นแหละ
อ๋อ ตรงนั้นเป็นที่ของช่าง
จะเป็นที่ของช่างเลย
อืม
จ้ะ
ค่ะ วันนี้คุณแม่มาติดตามตัวเลขของช่างจรวดหรือว่าจะมาบนบานศาลกล่าวขอปู่องค์ดำ
จ้ะก็จะมามามาบนบานปู่องค์ดำขอให้เลขของแม่เข้าเพราะแม่ไหว้มาแล้วแม่จะมาอย่างนั้นแหละจ้ะ
อ๋อ ค่ะ สถิติที่แม่มาขอนี่ถูกกี่งวดแล้วคุณแม่
ก็ถูกมาเรื่อยๆจ้ะจ้ะ
อืม นับได้ไหมคะ
ก็ก็จำไม่ได้ค่ะแต่ที่แม่ติดตามตัวเลขมานี่งวดนี้เป็นงวดที่สี่สิบแปด
หืม สี่สิบแปด
เป็นงวดที่สี่
งวดนี้คุณแม่ได้อะไรคะ
ฝัน ฝันเมื่อวานแล้วเมื่อเช้าก็จุดธูปขอก็ได้ตัวนี้ค่ะ ยายมีให้สามเจ็ดเก้า
ของ เทวดาน้อย
จ้ะเทวดาน้อยให้ห้าห้าศูนย์
อืมก็เลขคุณแม่ก็ไม่เยอะนะคะ
จ้ะ จ้ะก็มีนี่แหละค่ะสองตัวนี้
อืมยายมีนี่ก็ได้จากการจุดธูปใช่ไหมคะ
จุดธูปจ้ะเลขธูป
แล้วความฝันของคุณแม่ที่ว่า
ฝันเห็นคนแก่ก็ตีเจ็ดเก้านี่ จ้ะ
ตรงกันเลยค่ะ
จ้ะ <laughs> ตรงกับเลขที่จุดธูปเลย
อืมเทวดาน้อยนี่คือยังไงคะคุณแม่
จ้ะ ก็ก็ฝันว่า มีมีเด็กผู้ชายตั้งแต่แรกเลยเนาะ จ้ะ ฝันว่ามีเด็กผู้ชายเขาเหาะลงมาแล้วมัดผมจุกแล้วเขาใส่สร้อยสังวาลใส่ผ้าจูงกระเบน เหาะลงมาแล้ว ใกล้ๆบ้านแม่จะมีต้น ต้นส้ม ต้นส้มเขียวหวานเขาก็มาลงตรงนั้นแหละ ทีนี้แม่ก็นั่งนั่งอยู่กับเตียงหน้าบ้าน เขาเห็นเขาคุณยายครับผมขออยู่บ้านคุณยายได้ไหม แม่ก็เลยตอบเขาว่าได้สิลูก อยู่แล้วให้โชคให้ลาบยายนะครับเขาบอก ตอนนั้นเลขออกเจ็ดเจ็ดห้าเจ็ดอ่ะจ้ะสามตัวเลย
ได้สามตัวเลยเหรอคะ
จ้ะจ้ะ
อืม ตอนนี้ก็ก็มาอยู่กับคุณแม่
จ้ะเขาก็อยู่จ้ะ
อือฮึเทวดาองค์น้อย
เวลาวันพระจ้ะ
อันนี้แม่จุดธูปเหรอคะ
จ้ะจุดธูปเทวดาน้อย
สถิติของเทวดาน้อยนี่กี่งวดคุณแม่
ก็ ก็ก็ถูกนะจ้ะ ก็ถูกมาเรื่อยๆจ้ะก็นับไม่นับไม่จำไม่ได้ จ้ะแต่ก็ถูกมาเรื่อยๆไม่เยอะจ้ะก็
อืม แต่เลขคุณแม่ก็ไม่เยอะ
ถ้าถ้าจุดธูปปู่องค์ดำด้วยก็จะเป็นสามตัวแต่นี่จุดแต่แค่สอง เทวดาน้อยกับยายมี
อืม
จุดแต่แค่สองสองตัว
สามเจ็ดเก้า
จ้ะ
คุณแม่ถ้าตัดเล่นนี่คุณแม่ชอบเลขอะไรคะ
ก็ ก็สามเจ็ดเจ็ดสามอย่างนี้นะจ้ะ สามเก้าเก้าสามเจ็ดเจ็ดเก้าเก้าเจ็ดอย่างเงี้ยนะ จ้ะ
อืม
สามตัวจะเป็นหกตัว ถ้าตัดถ้าหมุนเป็นหกตัวนี่จะได้ทุกงวดเลย
ค่ะ
จ้ะเลข
อืม ของยายมีใช่ไหมคะ
จ้ะ ทั้งของยายมีทั้งของเทวดาน้อย จ้ะ
ค่ะ
ตัดสองตัวเป็นหกตัวมันก็เป็นสิบสองตัว มันก็ได้ จ้ะ ดีกว่าเราไปซื้อตัวอื่น
อืม
เยอะแยะ
ค่ะ สำหรับสถิติที่คุณแม่ได้ จุดธูปขอยายมีแล้วก็ความฝันคุณแม่แล้วก็เทวดาน้อย
จ้ะ จ้ะ
ที่มาอยู่กับคุณแม่
จ้ะ
ค่ะ นี่คือตัวเลขที่คุณแม่ คุณแม่สถาพร
จ้า
ค่ะก็แต่ก่อนก็จะเห็นท่านในคลิปอยู่ที่ศาล
ศาลตา
หลักกิโล
จาหลักกิโล
อ่าฮะ
ตอนงวดที่ ศาลโดนทุบตอนที่มาอยู่ในในนาของอาจารย์ยาแล้วอ่ะ เช้ามาก็มีคนทางนี้เขาโทรไปแม่ศาลตายายโดนทุบเละเทะหมดเลย แล้ว เขาถามว่าแล้วแม่จะมาไหมจ๊ะเดี๋ยวเดี๋ยวไปจ้ะ
อืม
พอมาก็มาจุดธูปขอก็ได้สามศูนย์สาม
ค่ะ
เลขออกมาก็
สามศูนย์
โอ๊ยศูนย์สามศูนย์
ค่ะ
จ้ะจุดธูปได้ศูนย์สามศูนย์เลขออกมาก็สามศูนย์
ค่ะโอ้โห
จ้ะตอนนั้น
นะคะ
จ้ะ
แม่นก็ถือว่าคุณแม่ก็สถิติการเข้ามา
จ้ะ จ้ะก็
สี่สิบแปด งวด
จ้ะงวดนี้งวดนี้งวดที่สี่
ทั้ง ศาลหลักกิโลเฮียน
จ้ะ
แล้วก็มาที่ปู่องค์ดำ
จ้ะพอนี้ไปมาลำบากก็เลยจัดไว้ที่บ้าน
อือฮึ
จ้ะ
ค่ะ
จัดไว้ที่บ้านคุณยายก็ไป
เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ
จ้า
ค่ะ ก็เป็นแนวทางที่คุณแม่ให้กับ เอฟ ซี ช่องคนมีฝันนะคะ
จ้ะ
งวดนี้แอดก็ติดตามคุณแม่สถาพรเป็นงวดแรก
งวดแรกจ้ะ
ค่ะ เดี๋ยวงวดหน้าคุณแม่ให้ตัวเลขเด็ด
จ้ะ
สำหรับงวดนี้พบกับแอดแน่นอนนะ คุณแม่สถาพร
จ้ะ ก็ติดตามทุกงวดทุกงวด
ติดตามได้นะคะ
จ้ะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ คุณแม่สวัสดีค่ะ
อาจ้าจ้าสวัสดีค่ะขอให้ เอฟ ซี ทุกท่านจงมีโชคมีลาภกับแม่สถาพรกับยายมีกับเทวดาน้อยนะคะขอให้รวยขอให้รวยสาธุ
สาธุ สาธุ สาธุค่ะ